สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นอนุบาล สาม ทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ครั้งที่ สอง ของคลาสเรียนออนไลน์ ดนตรีคีย์บอร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองเจอกับครูอิ๋วแล้วนะคะเจอกับครูอิ๋ววันนี้เดี๋ยวขอถอดหน้ากากนิดนึงนะคะครูตั้งกล้องถ่ายนะคะจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะคะว่าสวยขนาดไหนหรือเปล่าอ่าเด็กๆคะวันนี้เรามาเริ่มเลยครูอิ๋วก็จะมาทบทวนเด็กๆเรื่องบรรทัดห้าเส้นเรื่องทฤษฎีเบื้องต้นอีกครั้งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ลืมเราก็ต้องทบทวนทุกครั้งทุกครั้งเพราะเด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะว่าวิธีเล่นเบื้องต้นมันเป็นอย่างไรบ้างอ่าทบทวนอีกครั้งไม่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 พูดเยอะค่ะ นี่คือบรรทัดห้าเส้นนะคะบรรทัดห้าเส้นมีห้าเส้นกับสี่ช่องวิธีนับง่ายๆค่ะนับเส้นล่างสุดคือเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและช่องว่างๆโน้ตจริงๆแล้วโน้ตในบรรทัดห้าเส้นมันก็มีทับเส้นอยู่ในช่องทับเส้นอยู่ในช่องเพราะฉะนั้นเด็กๆจำเส้นได้วิธีนับเส้นจำได้ก็จะไม่ยากนะคะอ่ะนี่คือบรรทัดห้าเส้นนะคะมีไว้บันทึกตัวโน้ตบันทึกตัวโน้ตว่า
นี่แหละค่ะเด็กๆ บรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้น มีไว้บันทึกตัวโน้ตนะคะ
มาแล้ว นี่เราเรียกว่าหลักกุญแจซอนหรือ G clef ถ้าเด็กๆเจอโน้ตในหลักกุญแจซอนนะคะเด็กๆจะใช้มือขวาเล่น ขวานะคะใช้มือขวาที่คุณครูเขาถามว่าเจอกุญแจซอนใช้มืออะไรใช้มือขวามันจะมีตัวโน้ตในหลักกุญแจซอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน
สัญลักษณ์นี้เรียกว่ากุญแจซอนค่ะ เวลาที่เราเห็นกุญแจซอน เราใช้มือขวาเล่นค่ะ
แต่ทีนี้มาดูกันค่ะหลักกุญแจฟานะลูก
ส่วนสัญลักษณ์นี้เรียกว่ากุญแจฟาค่ะ เวลาที่เราเห็นกุญแจฟา เราใช้มือซ้ายเล่นค่ะ
ครูอิ๋วก็จะให้เด็กๆดูโน้ตที่อยู่ในหลักกุญแจซอน นะคะนี่มาแล้วหลักกุญแจซอนอันนี้ใช้มือขวาเล่นแน่นอนนะคะโน้ตตัวนี้ ทุกคนอาจจะเรียนแล้ว อยู่โน้ตตัวนี้บอกนิดนึงกระซิบบอกโน้ตตัวนี้เป็นโน้ตที่ไม่ได้อยู่ในบรรทัดห้าเส้นนะลูก ไม่ได้อยู่ในบรรทัดห้าเส้นนะคะโน้ตตัวนี้คือโดกลาง โดกลางนะคะหาให้เจอโดกลางอยู่ได้ทั้งกุญแจซอนและกุญแจฟา อยู่ได้ทั้งกุญแจซอนและกุญแจฟาแต่ที่ตัวที่หนึ่งที่ติดในเส้นที่ติดเส้นที่หนึ่งคือตัวเร โดห่างเส้นเรติดเส้นทับเส้นที่หนึ่งมี
โน้ตตัวที่ชี้ ชื่อตัวโดค่ะ จะไม่อยู่ติดเส้นไหนในบรรทัดห้าเส้นเลยค่ะ โน้ตตัวที่ชี้ ชื่อตัวเรค่ะ ตัวเรจะอยู่ชิดเส้นที่หนึ่งในบรรทัดห้าเส้นค่ะ โน้ตตัวที่ชี้ ชื่อตัวมีค่ะ ตัวมีจะอยู่ทับเส้นที่หนึ่งในบรรทัดห้าเส้นค่ะ แต่อย่าลืมดูสัญลักษณ์กุญแจซอนด้วยนะคะ ว่าเป็นของมือขวา เรามาเรียนโน้ตเพลง Baby Shark กันค่ะเด็กๆ
ร้องเพลงที่เด็กๆจะได้เรียนกันชื่อเพลง Baby Shark เด็กๆอยากเล่นไหมคะ เด็กๆอยากเล่นไหมคะเดี๋ยวจะลองสอนตัวโน้ตไปก่อนสัปดาห์นี้เอาตัวโน้ตไปก่อนนะคะสัปดาห์นี้เอาตัวโน้ตไปก่อน อ่าเด็กๆคะวันนี้ก็จะมาให้เด็กๆลองร้องเพลง Baby Shark แต่เด็กๆร้องได้อยู่แล้วเด็กๆอนุบาลหนึ่งสองสามร้องได้อยู่แล้วแต่เราจะเล่นเพลงนี้ในคีย์บอร์ดเพราะฉะนั้นจากที่เด็กๆจะร้อง Baby Shark เด็กๆลองมาร้องเป็นตัวโน้ตโดเรฟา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 อย่างนี้ดีกว่านะคะจะได้จำ แล้วเอาไปเล่นฝึกเล่นที่บ้านได้หรือใครไม่มีคีย์บอร์ดฝึกลองฝึกตามนิ้วได้แต่ร้องปากก่อนนะคะร้องได้เล่นได้นะคะอ่ะเด็กๆพูดตามไปอยู่โดเรฟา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  รอบที่หนึ่งนะคะรอบที่หนึ่งนะคะรอบที่สองร้องเหมือนเดิมเดะเลยลูกโดเรฟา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 รอบที่สามค่ะโดเรฟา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 ต่อด้วยฟาฟามีอ่า นะคะเดี๋ยวจะลองเล่นให้เด็กๆดูช้าช้า โด เร ฟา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 รอบหนึ่งโดเรฟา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  รอบสองนะคะรอบที่สามค่ะโดเรฟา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 ต่อด้วยฟาฟามี นะคะ เด็กๆลองไปร้องมานะคะ ลองไปฝึกร้องก่อน แล้วสัปดาห์หน้าจะลองสอนให้อ่าร้องอีกทวนอีกรอบนะคะ โดเรฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มีนะคะ เด็กๆลองไปฝึกร้องมานะคะค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆเนี่ยมาร้องเพลง Baby Shark เด็กๆเอ๊ะร้องได้แล้วครูไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเป็นตัวโน้ตกัน เพราะในเทอมนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเล่นเพลง Baby Shark กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆจะมาร้องเป็นตัวโน้ต เพราะถ้าร้องได้เด็กๆสามารถดีดที่คีย์บอร์ดได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูทั้งสองคนมาทำท่าท่าเหมือนเดิมลูกแต่เป็นเสียง ตัวโน้ตแทนนะคะเชิญคุณครูทั้งสองคนเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูจากคุณครูทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวคุณอิ๋วจะไปร้องอยู่เบื้องหลังค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาแทนเนื้อเพลงของเพลง Baby Shark ด้วยตัวโน้ตนะคะ โน้ตโด เร ฟาค่ะ โดยที่ท่าจะเป็นท่าเดิมนะคะ พร้อมนะคะสามสี่
โด เร ฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มี
มาที่นะคะเด็กๆอ่ามามิชามา
เรฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มี
อ้าว Daddy
โด เรฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มี
อ้าว Grandma
โดเรฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มี
Grandpa
โดเรฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มี
เพลงนี้นะคะเด็กๆเคยร้องและเต้นกันไปแล้วนะคะ แต่พี่ชามอยากจะทบทวนค่ะ เด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะ เราจะทบทวนกันเร็วๆเลยค่ะคำแรกคือ walking walking แปลว่าเดินนะคะคำต่อไปค่ะ hop hop แปลว่ากระโดด กระโดดแบบเล็กๆอะค่ะ ต่อนะคะ running running แปลว่าวิ่ง แล้วก็ now let's stop now let's stop แปลว่าทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่หยุดทันทีไม่ต้องหยุดนิ่งๆเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะท่อนต่อไปค่ะ tiptoe tiptoe แปลว่าเดินแบบเหมือนเขย่งเขย่งเดินแบบให้ค่อยๆที่สุดค่ะเพราะว่า tip แปลว่าปลาย toe แปลว่านิ้วเท้าเราจะเดินแบบเหมือนตรงปลายนิ้วเท้าเลยค่ะเดินแบบเงียบที่สุดเลยนะคะต่อนะคะ jump jump แปลว่ากระโดดกระโดดแบบใหญ่ๆหน่อยอะค่ะต่อมานะคะ swimming swimming ว่ายน้ำนะคะแล้วก็ now let's sleep now let's sleep แปลว่า นอนกันเถอะเพราะว่าอะไรเด็กๆเดินวิ่งกระโดดว่ายน้ำมาเยอะแยะมากมายแต่เวลานอนแล้วเหนื่อยแล้วอ่า now let's sleep เสร็จปุ๊บพอ sleep แล้วเราต้องทำไงคะต้องตื่นใช่ไหมคะ wake up wake up ในเพลงก็จะเป็น wake up แต่เราเป็นพี่อนุบาลสามแล้วเราต้องเต้นให้อลังการนะคะเด็กๆ now let's sleep พอ wake up มาก็ wake up อย่างนี้เลยได้ไหมคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปเต้นกันเลยค่ะพร้อมเต้นไหมคะเด็กๆก่อนที่เราจะเต้นนะคะเรามาทวนท่ากันก่อนค่ะท่าที่หนึ่งนะคะ walking เดิน walking ท่าต่อไปนะคะ hop running now let's stop ท่อนต่อไปนะคะเด็กๆ tiptoe jump swimming now let's sleep พร้อมตื่นไหมคะเด็กๆ wake up อ่าเด็กๆพร้อมเต้นแล้วนะคะ
Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop. Now let's stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop. Now let's stop. Tiptoe, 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 tiptoe. Jump, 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 jump. Swimming, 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 swimming. Now let's sleep. Now let's sleep.
Wake up! It's time to go! Are you ready to go fast? Okay! Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now and stop, now and stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now and stop, now and stop. Whew.
ตอนนี้นะคะเด็กๆ เรามาทบทวนการทำสัญลักษณ์มือ พร้อมร้องบันไดเสียงโดกลางถึงโดสูงกันนะคะ
เด็กๆคะ ต่อไปเราจะมาร้องบันไดเสียง พร้อมกับทำสัญลักษณ์มือไปพร้อมๆกับคีย์บอร์ด แต่ก่อนที่จะทำพร้อมคีย์บอร์ด เรามาทวนท่ากันก่อนดีไหมคะครูอ้อมครูเจี๊ยบพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่าเรามาร้องพร้อมๆกันช้าๆก่อนนะคะ เอามือขึ้นมาเสียงนี้คือเสียง โดกลางนะคะ โด เสียงต่อไปค่ะ เรตั้งขึ้นนะคะ อย่าลืม เสียงต่อไปค่ะ มี ฟา ซอ ลา ที โด นะคะ ต่อไปไล่กลับค่ะ
โด ที ลา ซอ ฟา มี เร โด
ทีนี้ครูอิ๋วจะเล่นเสียงแล้วเด็กๆดูภาพครูเจี๊ยบและครูอ้อมพร้อมๆกันนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเตรียมมือเลยนะคะกำมือเลยนะคะเสียงโดพร้อมนะคะสามสี่โด
เร มี ฟา ซอ ลา ที โด
โอเคหายใจลึกๆต่อไปค่ะ
โด
โด กลับลงมา
ที ลา ซอ ฟา มี เร โด
ได้ไหมคะเด็กๆได้ไหมคะขออีกรอบนะคะขออีกรอบสามสี่
โด
โดเร็วขึ้นนะคะ
เร มี ฟา ซอ ลา ที โด
อ่ากลับค่ะ
โด ที ลา ซอ ลฟา มี เร โด
เด็กๆทำตามทันไหมคะ เด็กๆต้องฝึกด้วยนะคะ ถ้ากลับอยู่ที่บ้านเด็กๆก็ลองฝึกโดเรมีเดี๋ยวเวลาที่เด็กๆกลับมาที่โรงเรียนก็จะได้ทำได้นะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบครูอ้อมและครูอิ๋วไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย